สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ณ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยครับทุกคน และก็อยู่ในแมปของ Pick a Slide ครับทุกคน ซึ่งแมปนี้เป็นการเลือกครับทุกคนว่าเฮาสิไปลงสไลด์หม่องใดนะครับเนาะ ที่สิเป็นสไลด์ที่ถูกต้องที่สุด และเฮาก็สิบ่มีวันตาย ก็คือสิเฮ็ดจั่งใดก็ตาม อย่าให้เฮาตายเด็ดขาดครับทุกคน ต้องเลือกสไลด์ที่ถูกต้อง ประมาณนี้ เป็นแมปที่ต้องเลือกสไลด์ให้ถูกต้องที่สุด อย่าให้เฮาตายเด็ดขาด ประตูเปิดอยู่นะ เข้าไปได้เลย เชิญ ขอให้โชคดีแล้วกัน เอาละ เขาเชิญชวนเราแล้ว เราจะไปไม่ได้เลย นอกจากก็ไปไปเลยสิครับ ยูฮู จักเว้าอีหยังกู โอเค เอาละ จะฮอทดอกหรือชีสเบอร์เกอร์ เอาแล้วบาดนี้ The correct slide is a D seat ไม่อ่านแล้วนะฮะ ไปกันเลย เอาละ เฮาเลือกเอาฮอทดอกดีกว่าครับทุกคน หวังว่าน่าจะถืกนะ จะถืกนะ ถืกไหม โอ้ย ผิดพลาด ลงลิฟต์ซะงั้น อะเดะ เฮ้ย ถืกหรือผิดวะ อะเชี่ย อ้าว What โอเคครับทุกคน คันเฮาลงไปหม่องลิฟต์ก็คือเฮาผิด ไม่ใช่ฮอทดอกนะ ต้องเบอร์เกอร์สิ โอ้ย พอบอกว่า choose on choose one ครับทุกคน choose one คือหยังวะ ผมก็บ่แน่ใจอะ แปลภาษาอังกฤษบ่ออก โอเค ไปแฮมเบอร์เกอร์ก็ไปแฮมเบอร์เกอร์ เอาละ โอเค ชีสเบอร์เกอร์ครับทุกคน มีคนที่ไปประมาณ 3,500 หลายคนอยู่ 500,000 ประมาณนี้ครับทุกคน อ่านผิด โอเค เฮาก็ลงมาหม่องแฮมเบอร์เกอร์ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิอยู่ในห้อง Backrooms ครับทุกคน เป็นห้องแบบดั้งเดิมเลยอะ สิมีแสงไฟฟลูออเรนต์ หึ่งๆๆ ได้ยินเสียงแบบจั่งซี้เนาะ เอา ประเด็นเฮาคือลืมเบิ่งอันนี้อีก <laughs> โอ้ ข้ามเฮา กระโดดไปก่อนนะฮะ ออปปี้มานานแล้วก็กระโดดไปเลย เอาละ ต่อจากนี้คุณอยากได้อะไรระหว่างนิ้วพิเศษกับนิ้วเท้าพิเศษ เอาไงดีวะ สวัสดีเพื่อน ยินดีต้อนรับสู่ห้องด้านหลัง บันทึกไว้อย่างรวดเร็ว สไลด์ที่ชนะจะถูกตัดสินโดยคะแนนของผู้เล่น อ๋อ เฮาว่าเอานี่ดีกว่า ผมคิดว่าเด้ ฝั่งนี้นะมีคนไปแล้ว โอเค เย้ย ถืกเสยว่ะ ฮู้ สุดยอด โอเค ไป ต่อ ไม่รอแล้วนะ อะจึ๊บ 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 อุ้ย ง่ายมากเลยนะ ออปปี้ทุกคน เพราะว่าพวกนี้ การเล่นออปปี้นี่เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย ยกเว้นท่าที่ผมเล่นแมปนั่นเด้อ อุ้ย โคตรมืด ไผจะไปเหลียวไปเห็น เอาละ ลูกศรมันบอกให้เฮาเลี้ยวไปทางนี้ครับทุกคน เอาละ คำถามต่อไปคือ คุณอยากจะเป็นใครระหว่างเร็วจริงๆ กับแข็งแกร่งจริงๆ ฝั่งซ้ายเฮาไปมาแล้ว ผมคิดว่าเฮาต้องไปฝั่งขวาว่ะ มันอาจจะสลับกันเนาะ ประมาณนี้ เอ้า ชิบหายแล้ว ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ขนาดนี้อะไรเนี่ย โกโกวาโกคีซึมิซึมิดา <laughs> ตายจ้อย โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาละไปต่อไปต่อโอ้ยโอ้ ทำไมคุณไม่เอากล้ามล่ะ ผมไปมาว่าหันนี่ผมตาย ตาฝาดหรือเปล่าลงไปใหม่ก็ได้นะ อย่ามาหลอกผมเลย ผมไม่ได้โง่โอเค เราไปเร็วจริงๆนะฮะทุกคนไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วฮะเร็วจริงๆนี่เสียหลายกว่าแข็งแกร่งจริงๆครับทุกคน map นี้ผมสิบอกก่อนครับทุกคนว่าเป็น map ที่โดนแล้วล่ะมีคนเล่นหลายแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ผมที่มาเล่นใหม่นะครับเนาะผมเป็นคนที่บ่ทันได้เล่นด้านนี้เลยอ่ะมาลองเล่นกัน แล้วก็ฝั่งนี้ก็สิมีน้ำมันที่ค่อยปะทุดูเดือดกันเฮาแตะนิดเดียวแล้วก็ผิวหนังเฮาใหม่เป็นจุนแท้แน่นอนแล้วนี่อย่างนี้ อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ Your fresh choice your oat your what อะไรวะ เป็น choice ครับทุกคนให้เราเลือกว่าเขาจะไป choice ใดแม่แต่บัดนี้อย่างนี้คุณอยากจะเป็นใครวะจัน เยาวชนที่สุด ดีเก่าแก่ที่สุด ผมว่าเอานี่วะ ไปเบิ่งกันเลยว่าเขาจะได้ผ่านบ่เอาบ่ผ่านอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย จีข้างนั้นคืออะไรอะโรงหนังไอเชี่ยโอ้ my god โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้โอ้ย เชี่ยโอ้โห ไปไม่ทัน แกคิดว่าแกจะหนีรอดอย่างนั้นเหรอ เชี่ยชิบหายแล้ว เมียผัวหมาอะไรเฮาอีก นี่แล้วกันเยาวชนที่สุดจิ้วโอเค เยาวชนที่สุดสีลายกว่าที่เก่าแก่ที่สุดนะครับเพราะว่าเก่าแก่นี่มันโบราณแล้ว เอาละอันนี้คืออะไรโอ้ผมบอกเลยว่า map ย่างสวยอ่ะแล้วก็ภาพแต่ละนี่เหมือนโรงหนังเลยอ่ะเหมือน Backrooms อ่ะทุกคนเอากับ Backrooms บอก <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยตัวหน่อยอ่านบ่ออกครับทุกคนโอเคไปได้ดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลาครับทุกคนแล้วนี่เราจะขึ้นยังไงอ๋อคือได้อยู่ ชึบ เอาเรามาดู choice ต่อไป โอ้โหเดีครับทุกคนเดี๋ยวเขาก็ได้อ๋ออันนี้คือเขาพามาแล้วโอเคโอเค ไหนดีกว่ากันแอปเปิลกับบักสมผมว่าเอาบักสมดีกว่าปึ๊บไปยูฮูอ่ะจึ๊บอ้าวอีกแหละ ผมสิบ่เอาทางขวาเลยเด้อเด้อผมจะเอาทางซ้ายเฮ้ย Among Us เชี่ยชิบหายแล้ว เอ้ยโอ้ไม่รอด ไม่รอดหรอกนะ โอเคมาผมรู้จุดพิกัดแล้วว่าเขาสิเอาอันใด แต่เบิ่งได้แล้วเบิ่งได้เดี๋ยว จึ๊บ จึ๊บโอเค ผมสิเอาฝั่งแอปเปิลนะฮะแล้วเอาต่อไปผมสิเอาอันฝั่งนี้กันเบิ่งมันสิเข้าลิฟต์บ่ ฮึบโอเคแอปเปิลก็แสดงว่าส้มครับทุกคนสำหรับการโหวตนะครับเนาะ หลังจากเขาลงมาเรียบร้อยแล้วเขาก็สิไปฝั่งนี้ครับอะจึงอะจึงอะจึงไปเลยแล้วนี่อะไรอ่ะ ตกลงไปก่อนเลย โอเค ไปฝั่งนี้กันครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสองช้อยด้วยกันนะครับ โอ้ ตายแล้ว ผมรู้ชะตากรรมเลยว่าคันเฮาเอา DC นี่ จะต้องเจอแท้แน่นอน เอาฝั่งขวาดู เอาฝั่งซ้ายดูอันนี้ มันสิเจอลิฟต์บ่ โอเค ผมรู้แล้ว ฝั่งทางด้านเนี่ย มันสิเจอแต่ลิฟต์ ฝั่งทางด้านขวามันสิเจอแต่ลิฟต์ แต่ว่าฝั่งเนี่ยมันเป็นฝั่งที่ถูกต้อง เอาละ เรารู้จุดพิกัดแล้วว่าเราเลือกจะอันไหนนะฮะ อะจึ๊บ ข้ามลาวาไปก่อนครับทุกคน ลาวาเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดครับทุกคน เอาละ หนีออกมาโดยมีเวลา 4 นาทีและ 29 นาที โอเค ระหว่างโทรศัพท์กับข้อความ เฮาสิรูปแบบการสื่อสารอันใดที่สิดีที่สุด ผมคิดว่านะ น่าจะโทรศัพท์อะ ขอ เดี๋ยว อ้าว ไม่จริง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ชิด อ๋อ กระถืกอยู่ <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปเอาลงการส่งข้อความแล้ว ระหว่างการสื่อสารนี่ ผมว่าการใช้โทรศัพท์นี่น่าจะดีที่สุดแล้วครับ โอเค เกือบไปเอาข้อความแล้วบ่ล่ะ ว่างานนี้ น่ากลัวสุดๆ เราจะไปทางไหนต่ออะ ทางนี้ ทางนี้ครับทุกคน ไปได้บ่ โอเค เอาละ คุณอยากได้ยินเสียงแบบไหนเอ่ย ข่าวดี ข่าวร้าย เอาข่าวดีแล้วเนาะ ไปสิไปเอาข่าวร้ายละสัว ก็เลิศไปเลยสิครับ เย้ ผมรู้สึกว่าเฮาไปฝั่งซ้ายหลายกว่าฝั่งขวาครับทุกคน แล้วเฮาก็ลงมาก่อนเลยอันดับแรก ไปฝั่งนี้ครับ วู้ อ้อ เชี่ย บอส การเล่นแมปนี้ก็ซอยตัดสินใจให้เฮาพร้อมครับทุกคนว่าเฮาสิมีการตัดสินใจแบบใดนะครับเนาะ ให้เฮาเลือกเลย แล้วก็ในระหว่างการเล่นเฮาก็ได้สำรวจ Backrooms ไปเรื่อยๆพร้อมครับทุกคน ไผที่เป็นคนมัก Backrooms อยู่แล้ว ความเป็น Liminal Space ก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้ เพื่อความแบบชมวิวของ Backrooms ไปพร้อม เพื่อความแบบเคว้งคว้าง น่ากลัว ดูอาร์ตๆแปลกๆนะฮะ เอาละ สภาพอันไหนร้อนกว่าแฮะ สภาพอันใดดีกว่า โอ้ย ผมบอกเลย หน้าร้อนช่วงนี้ประเทศไทยโคตรร้อนนะ เอา เย็นก็เย็นว่ะ มา ลองดูเย็นนะฮะทุกคน ยูฮู เอามาถืกเลย ผมบอกเลยช่วงนี้ประเทศไทยแบบร้อนมาก คนเลยบ่โหวต เห็นบ่ มีแต่โหวตความเย็นมาเลย เอาละ ฟ้าวขึ้นไปฝั่งนี้กันดีกว่าครับ มีลูกศรนะฮะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกศรนี่สิเฮ็ดตรงๆ บ่เฮ็ด มันเฮ็ดเงียบสิเงียบมานี่บ่ <laughs> บ่ต้องสนใจครับทุกคน สิ่งที่เราสนใจที่สุดตอนนี้ก็คือ การที่จะได้ออกจาก Backrooms นะฮะ ในระหว่างนั้นก็มีการออบบี้ไปแล้วแต่ละทาง เพิ่มความยากนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ยากเลย เพราะเราผ่านออบบี้มานานแล้ว แต่ว่านี่ คุณอยากจะเป็นไผวะซั่น เฮาอยากจะเป็นไผวะติ เลือกบ่ถืกว่า เอานี่ก็แล้วกันครับทุกคน จื๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หยังวะ ถืกบ่ ถืกบ่ ถืก โอ้ โอ้ บ่ถืก หามันนี่ อ้า ไม่จริง ข้างหน้าจะเจอ เอ้า ก็พ้อลิฟต์เดียวกันปะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวเฮา ตัวเฮาเอ้ย
เฮ้ย นายจะไปไหนนะ รอก่อน คิดว่าจะหนีพ้นอย่างนั้นเหรอ
บัดพ้อตัวเฮาเอง โลกขนาดปะเนี่ย เอ้ย ยูฮูไปเลย สมองดีก็เลือกสมองไปเลยสิครับ โอเค เรียบร้อยยูฮู เอาล่ะ ไปไสต่อบาดที่นี่ ฝั่งนี้ก็ไปบ่ได้นะ คิดว่าแม่นบ่ เออแม่นทางตันครับทุกคน อุ้ย สุดยอดเลย ห้อง Backrooms เป็นห้องที่แบบ อยากใจหนึ่งก็อยากเข้าไปอยู่อะอีกใจหนึ่งก็น่ากลัว ทุกคน มันมีสองด้านที่เราสิต้องสนใจครับทุกคน ระหว่างความน่ากลัวกับความสงบนะฮะ แล้วก็มีความอันตรายไปพร้อม เออ ขึ้นไปกันเรื่องครับปกติพ่อ เอ้า ผมว่าจะเป็นเลเซอร์ฮะไม่ได้ตกใจมาเลย เอาละเข้าเอาข้ามกระดานไม้ไปก่อนเพิ่มแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ลงไปด้านล่างครับทุกคน แล้วก็ไปพ้อกับสอง choice ผมว่าเล่นไปเรื่อยๆดิมันอาจจะมีสาม choice เขาเหลือเพิ่มความยากขึ้น เมื่อเก็บถ้วยในตู้วิธีไหนจะถูกต้องนะฮะ เก็บถ้วยในตู้วะที่วิธีไหนสิถูกต้อง ผมคิดว่าน่าจะเอาอันนี้ก้มลงว่ะเพราะว่าบ่ให้ฝุ่นมันเข้าไปข้างในอ่ะ น่าจะถืกนะ คิดว่า ถืกบ่เอ้าบัดบ่ถืกอีกแล้ว โอ้โห อย่าว่าประเทศฝรั่งเขาใส่อะไรน่ะหงายขึ้นติแก้วอ่ะ เฮ้ยแล้วอีหยังนี่จุ้ย สุสานเฮ้ยผีหลอกเอ้ยเอออโยเย่ถ้าแน่จริงก็ตามมาสิ ออก map ไปเลยครับผม ออก map ไปเลยวะเฮ้ยฉันจะได้อันไหนดี อันนี้แล้วกันเฮ้ยเอาละผมรู้ชะตากรรมแล้ว ไปเอาดันที่ผมบอกเลยตายแท้แน่นอน โอเค <laughs> ผ่านเสยครับผ่านเสยเราจะไปทางไหนล่ะ ทางนี้ทางนี้ครับทุกคนจิ้วเอาละมาดูกัน choice ต่อไปจะเป็น choice อะไรอู้เพิ่มความแคบแล้วเพิ่มความโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้อะไรอะอะไรอะตัวไล่เราตัวไล่เรา ตายต่อหน้าเลยนะ ใจเย็น ใจเย็นเย็น เกือบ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  เฮ้ยเฮ้ยฮู้ ง่ายมากสวัสดิภาพได้ เอาละมาห้องโถงกลางครับทุกคน มีอยู่สอง choice ระหว่าง คุณอยากจะได้แบบฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แล้วกัน ฮิวว่าน่าจะถึกนะ โอเค เรียบร้อยถึกเสยเอาละขึ้นไปข้างเทิงครับทุกคนว้าดข้างเทิงไหม โคตรสูงว่ะ ทางเนี้ยทางเนี้ยเอาฟ้าไปเอาฟ้าไป เฮ้ยไม่รอหรอกไปก่อนดีกว่า เชี่ยทุกคนทุกคนทุกคนมาเบิ่งนี่ ห้องนี้ผมคุ้นๆอ่ะ เฮียอ๋อ เป็นห้อง Backroom เลเวล1ครับทุกคนโมเมนต์เลเวล1เด้หมายถึงเลเวล เลเวล1เออประมาณนี้ <laughs> หนึ่งคนละหนึ่งนะ เออ แล้วก็มีคนจอบมองมาพร้อมอ่ะเออน่ากลัวมากเลยเอาละคุณสิได้ซูเปอร์ฮีโร่ที่ดียิ่งขึ้น คุณสิได้ออนใด ผมว่าน่าจะเอาไอ้นี่วะไอรอนแมนถือว่าบุ อ้าวผิด อะไรเนี่ย โอ้โห เจอตัวประหลาดอย่าอย่าอย่าเอ้ย จะไปไหนเออ เอาว่าเอานี่ก็แล้วกันครับทุกคนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่มีคนโหวตหลายกว่าหมู่อะไอรอนแมนนี่บ่แมนคนโหวตน้อยมาก เอาละไปอันต่อไปกันดีกว่า ในระหว่างการที่เฮาสิไปนี่เฮาได้ชมบรรยากาศความเป็น Backrooms ไปพร้อมอะโคตรม่วนชื้ยอะไรอะอุ๊ย oh my god ข้างล่าง เป็นห้อง Backroom ที่แบบ อู้ บ่มีที่สิ้นสุดเลยอะทุกคน เอาละในระหว่างการที่เฮาสิไปนั้นเฮาต้องระวังเหวลึกพร้อมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกจะตกนะ อะชึบอะ oh my god เกือบเกือบเกือบอะจิ้วโอเคเรียบร้อย แมคโดนัลล์หรือเบอร์เกอร์คิงเอาแมคโดนัลล์ดีกว่าเพราะว่านี้เป็นแบรนด์ดังครับทุกคน โอเคจะถือบ่เอ้ยถือเซยว่าเบเกอร์คิงนี่ผมบ่เคยได้ยินชื่อเลย เป็นแบรนด์แบบน่าจะมาสมัยตะกี้อะคิดว่าดิ โอเค และนี้อย่างนี้ exit here ทางออกเหรอ แสดงว่า เฮ้ย มันบอกว่านี่คือทางออก คุณสามารถตรวจสอบมันได้หรือไม่ ยังไง มีปืนใหญ่เฮาซื้อพร้อมอะสงสัยคิดว่า อันต่อไปว่าน่าจะมีตัวสัตว์ประหลาดที่คอค่อยขาวแท้แน่นอนเห็นรูปภาพได้ปะยิง NPCs ไม่สนใจแล้ว ออกเลยแล้วกัน ไปเลย โอเคเอา เช็ดเค ยังบ่จบติ เชี่ย มีสาม choice และตอนนี้เขาก็อยู่ Backroom Power แฮะ Backroom น้ำครับทุกคน Backroom Water นะฮะ เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่บ่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ Jack O'Lantern คืออะไรอ่ะ เอาไปเอก็แล้วกันต้องเอมึงดิ อือหือเพิ่มความยากให้แล้วครับทุกคน ถือโอ้ เวรกรรม เวรกรรมจริงๆ เอาแล้ว เอาแล้วบาทนี่พ่อโตตลกระบาดครับทุกคน เฮ้ยแค่ผมพกปืนมาน้ำนี่เจอแน่ละเอามันสินขาวมาดิเฮ้ย <laughs> บลอด choice สอง หวังว่าจะถูกนะ ถูกไหมเอ่ย โอ้โห ถูกเสยเย็ดเค โอ้ละเอาละครับทุกคนเฮาสิมาลองเล่นมอง map นี้ เป็น map สุดท้าย ก่อนที่จะจากกันไป นะครับเนาะโอเค อันนี้เป็น ข้อความ choice สุดท้ายแล้วครับ เอาละระหว่างฉลามสุดเจ๋ง คิดว่าไหนมันเจ๋งอะ หัวคอนนะผมว่า ไปไปหัวคอนครับทุกคนจูฮู้ถือไหมจะถือไหม เอามันรุดเม็ด <laughs> บ่ถือ มันยากนะเนี่ย เริ่มยากแล้วนะเนี่ย ผมบอกเลยว่า map เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ เล่นนำกันเป็นกลุ่มอ่ะเป็นทีมอ่ะสามารถมาเล่นกันได้นะครับเนาะคันมาเล่นผู้เดียวนี่ก็อาจสิขี้คร้านขี้คร้านออกขี้คร้านเข้าอ่ะ ประมาณนี้เรามาลองเอายิ่งใหญ่ยาวนะฮะ ยิ่งใหญ่ขาวซะหรอก โอเค ยิงใหญ่ขาวนี่ผมบอกเลยว่าผ่านเลยอะโอเคครับ ก็เป็นจังไดกันบ้างครับสำหรับ map นี้นะครับเนาะเป็น map การเลือก choice ให้ถูกต้องที่สุดครับทุกคนเพื่อที่สิเฮาต้องหาทางออกจาก Backrooms ครับทุกคนแนะนำเนาะครับเนาะคันไผอยากมาเล่น map นี้ก็ต้องชวนหมู่มาเล่นนำหลายๆคนครับทุกคนก็คันเฮาเล่นผู้เดียวดีมันก็สิเป็นประมาณว่า เฮาเลือกหม้องนี้แล้วบ่ถูกปุ๊บเฮาก็ขี้คร้านออกมาเลือก choice อื่นนะครับเนาะก็คือคันเฮาชวนหมู่มาเล่นนำกันหมู่ก็อาจสิบอกเฮาว่า choice นี้ถูกเด้อ choice นี้บ่ถูกเฮาก็สิได้รู้อันนี้ถูกบ่ถูกประมาณนี้ครับทุกคนเป็น map ที่ต้องใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะว่าจะเลือก choice ไหนดีถึงจะถูกนะฮะและในระหว่างเดียวกันครับแต่นี่มันบางๆอะไรเนี่ย <laughs> จะเข้าซีนหรือเปล่าฉันกำลังอัดเกมอยู่นะเนี่ยฉันก็อยากอยู่ในวิดีโอ YouTube ของแกนะสิ เอาละครับทุกคน แล้วก็บ่เพียงแค่การที่เฮาสิต้องมาเลือก choice ให้ถูกต้องที่สุดเฮายังได้มีบรรยากาศแบบเดินชมบรรยากาศเป็นความเป็น Backrooms ครับทุกคน ซึ่ง Backrooms เป็นห้องที่แบบยาวมากๆบ่มีคนเลย แล้วก็ Backrooms มีหลายเลเวลทั้งเลเวลน้ำเลเวลสระว่ายน้ำเลเวลนู่นเลเวลนี่เลเวลนั่นครับทุกคน ก็สามารถได้เลือกเล่นเดินชมบรรยากาศไปในเวลาเดียวกันพร้อม โอเค ก่อนที่จะจากกันไปในครั้งนี้ ผมสิพาทุกคนไปเลือก choice สุดท้ายกันครับ ว่าสิถูกต้องหรือบ่ถูกต้อง โอเค it's lock ไปนะ <laughs> จะแปลว่าหยังมีแต่คนฝรั่งเล่นผมบอกเลย แล้วก็แชทครับทุกคนมีการเปลี่ยนใหม่จากการที่เขาจะต้องมาเบิ่งนี่เห็นบ่มันลอยขึ้นมาเลยอะแชทส่วนตัว เอาละก่อนที่จะจากกันไป หินกระดาษหรือกรรไกร ผมคิดว่ามันอาจจะมีความแบบ ระหว่างหินกระดาษกรรไกรอันใดแข็งแกร่งกว่ากันวะติผมคิดว่าน่าจะหินเราไปหินกันแล้วกัน จะถูกไหมเอ่ยมาลองดูกันทุกคน ถูกไหมถูกไหมโอ้โหถูกเสยยิดเค ผมบอกแล้วว่ามันถูกค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนขั้นไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ให้กันนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับทุกคนหวังว่าทุกคนคงสิชอบคลิปนี้ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย